นักฆ่า ระดับที่แนะนำในพื้นที่นี้ เลเวล 10 ถึงเลเวล 35 ระดับความยาก 3 ดาว ในป่าไม้ยักษ์แห่งนี้มักจะมีฝนตกชุมและผลไม้ รวมถึงต้นไม้ในป่าแห่งนี้ถือเป็นรายได้หลักของชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่รอบๆป่า อย่างไรก็ตามป่าแห่งนี้ค่อยๆถูกสำรวจไปอย่างช้าๆ นั่นเป็นเพราะความใหญ่ของป่าทำให้การสำรวจความคืบหน้าไปได้อย่างช้าๆเท่านั้น และในส่วนลึกของป่าใหญ่แห่งนี้เอง ชาวบ้านมักจะเห็นเงาขนาดใหญ่ ป่าไม้ยักษ์ เขตชานเมืองทิศตะวันออก ไอ้แมลงตัวน้อย แกกล้าดียังไงถึงได้มาท้าทายฉัน เข้ามาเลย ฮิฮิฮิ คิดว่าฉันกลัวเหรอ เอาละ ฉันตัดสินใจว่าจะเดิมพันกับการโจมตีครั้งสุดท้าย ลูชิง ปะทะบอสระดับกลาง อาร์เมอร์ แขนเดียว ตายซะ มาแล้ว ท่าไม้ตายของบอสตัวนี้ ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30% เป็นระยะเวลา 5 นาที การกระโดดถอยหลังเพื่อหลบเลี่ยงการโจมตีของบอส 0.5 วินาทีก่อนบอสโจมตี จากนั้นใช้ฝุ่นควันบดบังวิสัยทัศน์ของบอส บวกกับทักษะดาบเข้าโจมตีจุดอ่อน ฉันนี่เป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเหมือนซะจริงๆ ยินดีด้วยท่านเอาชนะบอสระดับกลาง อาร์เมอร์แขนเดียวสำเร็จ ท่านได้รับรางวัล ดาบใหญ่ของอาร์เมอร์ เลเวลที่ต้องการเลเวล 15 อาชีพนักดาบ ความทนทาน 100/100 พลังโจมตีบวก 84 critical บวก 12 ความเร็ว -10 พิเศษเลเวลที่ต้องการ -5 นี่คือคุณสมบัติชั้นสูง ลดความต้องการสวมใส่เลเวล 5 ฉันโชคดีมากที่ได้รับอาวุธชิ้นนี้มาในวันแรกที่เปิดเซิร์ฟเวอร์เลย ด้วยอาวุธนี้ฉันแน่ใจว่ามันจะสามารถใช้ในการจัดอันดับได้ ขอแสดงความยินดีด้วยท่านได้รับอุปกรณ์ที่ดี โอ้ ผู้ช่วยเอลฟ์มีข่าวอะไรไหม นายท่านภารกิจจำกัดเวลาได้เริ่มขึ้นแล้ว ท่านต้องการเข้าร่วมด้วยหรือเปล่า ภารกิจจำกัดเวลาเปิดแล้ว เราจะไปที่ป่าต้นไม้ยักษ์เพื่อกำจัดบอสหายากที่มีระยะเวลาจำกัด โครงกระดูกพระจันทร์สีเลือด เอาชนะบอสเพื่อรับอุปกรณ์หายาก และค่าประสบการณ์อีกมากมาย เชิญผู้เล่นไปสังหารบอสกันได้เลย ระยะเวลาคงเหลือ 30 ชั่วโมง ฮิฮิฮิ เป็นภารกิจที่น่าสนใจจริงๆ บอสจำกัดเวลาคงไม่ธรรมดาแน่ๆ ฉันอยากไปลองดาบใหญ่อยู่พอดี แผนที่ นายท่าน ตรวจพบว่ามีผู้เล่นจำนวนมากกำลังมุ่งหน้าไปที่บอส ถ้าหากว่าต้องการต่อสู้กับบอสคุณต้องเร่งความเร็วขึ้นแล้ว ต้องเร่งความเร็วขึ้นอีกอย่างนั้นเหรอ แค่มองต้นไม้พวกนี้ฉันก็เวียนหัวแย่แล้ว แสงสีม่วงนั่น มันอุปกรณ์สีม่วงงั้นเหรอ โชคดีชะมัดเลย ต่อให้ไม่ใช่อุปกรณ์ของนักดาบ แต่ฉันก็ยังเอามันไปขายได้ราคาหลายพัน มันต้องเป็นของฉัน มันต้องเป็นของฉัน นี่มัน ทำไมถึงได้มีอุปกรณ์ดรอปอยู่มากมายขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้น รวยแล้ว รวยแล้ว อุปกรณ์ทั้งหมดนี่เป็นของฉันแล้ว ทำไมฉันถึงได้โชคดีขนาดนี้ เอ๊ะ อะไรกัน ฉันถูกโจมตีงั้นเหรอ ไม่ ไม่ เป็นไปไม่ได้ อุปกรณ์ของฉัน บอสหายากจำกัดเวลา โครงกระดูกพระจันทร์สีเลือด 418 บอสอยู่ตรงนั้น ทุกคนบุกเข้าไปโจมตีมันเลย หลีกทางไปซะ บอสจะต้องเป็นของฉัน ฆ่าบอสได้ก็รวยแล้ว อีก4 ชั่วโมงจะหมดเวลาภารกิจ บอสตัวนี้จะต้องเป็นของฉัน 422 บอสตัวนี้ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่ง พวกเราไปล้อมมันไว้กันเถอะ บุกเข้าไปโจมตีพร้อมกันเลย นักเวท นักธนู โจมตีจากระยะไกล และดูท่าทีของบอสเอาไว้ให้ดี แท้งและนักรบ สลับกันโจมตีสร้างความเสียหาย ไปฆ่ามันกันเลย ก่อนอื่นฆ่าบอสตัวนี้ให้ได้ก่อน ส่วนอุปกรณ์ที่ drop มาเอาเป็นว่าใครเร็วใครได้แล้วกัน บอสตัวนี้ทำไมมันถึงได้แข็งแกร่งมากขนาดนี้กันเนี่ย แบบนี้ไม่มีทางเอาชนะได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไปก่อนนะ พอดีว่ารีบไปทำธุระอย่างอื่นต่อนะ รีบหนีเร็วเข้า ถ้าตายอุปกรณ์เรา drop แน่ 444 ยังค่าน้อยเกินไป บอสหายากจำกัดเวลา โครงกระดูกพระจันทร์สีเลือดกำลังมาแรง เชิญผู้ชมทุกท่านเข้ามาฆ่าบอสหายากกันได้เลย อุปกรณ์หายากและค่าประสบการณ์อีกมากมายกำลังรอท่านอยู่ หากชอบ หากถูกใจ ฝากโดเนทเป็นกำลังใจผ่านช่องทาง True Wallet ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.